ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล 24 ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตรเลเซอร์โกเพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richmanshop เลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาอยู่ในเกม UNDECEMBER นะครับและอันนี้ก็จะเป็น Goblin ที่ผมไปเจอแล้วกันผมขอเรียกมัน Goblin นะกันนะครับมันจะเหมือนของDiablo Immortal นะครับที่เราควรจะไปตีมันใน map นะครับเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเปิดประตูวาร์ปอะไรแบบนี้ให้เราครับมีโอกาสสุ่มเปิดประตูวาร์ปเพื่อให้เราเข้าไปเวลาเข้าไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องตีทุกอย่างนะครับมันจะ drop พวก essence พวกของที่ใช้ในการอัปเกรดอะไรต่างๆให้เรานะครับอันนี้ก็จะเป็นดันที่แบบโหสุดยอดเท่ระเบิดเตอร์ และวันนี้ก็จะมาแนะนำ trick อะไรประมาณนี้นะครับว่าถ้าเจอใน map ก็แวะๆตีละกันนะฮะสำหรับคนเล่นใหม่ๆก็เป็นอะไรที่คุ้นเคยกันในเกม Diablo นะครับสำหรับผมก็เลยอยากจับทำมาเป็นคลิปย่อยเล็กๆสั้นๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าไอ้เจ้ากอบบินเนี่ยมันสามารถเปิดประตูไปได้นั่นเองนะครับหลายคนเล่นก็อาจจะรู้แล้วแต่ผมว่าผมก็อยากอัดมาลงนั่นเองนะครับ <laughs> ก็ยังไงก็มาร่วมสนุกกันนะครับผมจะ stream ทุกวัน ช่วงเย็นๆค่ำๆเป็นต้นไปนะครับช่วงนี้จะพยายามมาทุกวันเนาะตอนนี้ก็อยู่ Act 6 Act 7และใครคนดูอยากเล่นด้วยอยากแบกผมไปให้จบ10 Act ก็มาด้วยนะครับตอนนี้ก็ติดปัญหาเรื่อง บิวนี้นะถ้าในคลิปนี้จะเป็นบิวเก่าแล้วเดี๋ยว ล่าสุดใน stream ผมเปลี่ยนบิวใหม่แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตบิวให้ดูว่าเริ่มต้นน่ะเล่นบิวแบบนี้เถอะอย่าฝืนแบบผมตอนแรกๆ Act 1 2 3มันยังง่ายไงเดี๋ยวตอนจบอ่ะมันจะไม่สวยครับและนี่ก็จะเป็นบอสแล้วนะครับบอสก็คือในแบบนี้มันก็จะมีบอสออกมาแล้วก็ได้ drop item อะไรอย่างนี้แล้วประตูมันก็จะเปิดแล้วเราก็จะออกไปสู่ข้างนอกนั่นเองครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าอยากให้ผมทำคลิปหรืออยากจะมาดู live stream ก็ติดตามกันได้นะครับฝากไปด้วยครับกับ Richmanshop ถ้าอยากเติมเกมนี้เขาก็มีบริการให้เติมแล้วไปเติมกันเลย